จั๊ดซัดทุกความจริงครับคุณผู้ชมครับวันนี้เรากลับมาเจอกันเกี่ยวกับเรื่องของการส่องเลขทะเบียนนายกรัฐมนตรีการส่องเลขทะเบียนคนดังเวลาไปเยือนตามพื้นที่ต่างๆแล้วก็เอาไปซื้อลอตเตอรี่กันเนี่ยนะฮะ รวมๆแล้วในแต่ละปีนั้นมูลค่าเยอะจริงๆครับซึ่งวันนี้จั๊ดซัดทุกความจริงนั้นหยิบมาติดตามให้คุณผู้ชมนั้นลองดูตัวเลขกันหน่อยนะครับว่าตัวเลขที่เกิดขึ้นเนี่ยมันคืออะไรอ่ะเราดูนะเลขเด็ดงวดนี้คุณดูกันเอาเองนะครับผมไม่ได้บอกนะว่าเลขเด็ดงวดนี้คืออะไรเวลานายกลงพื้นที่ก็จะมีการซูมมาในลักษณะแบบนี้เวลานายกลงพื้นที่ก็จะมีหน้านายกพร้อมกับว่านายกไปที่ไหนแต่ว่าสิ่งที่ซูมไปก็คือสิ่งที่เป็นรถทะเบียนป้ายทะเบียนของรถที่นายกนั่งไปซึ่งตรงนี้ก็ ดูกันขำๆก็แล้วกันนะครับแต่ว่าผมอยากจะผ่านไปเร็วๆเนื่องจากไม่อยากจะกระตุ้นให้พี่น้องประชาชนนั้นรับทราบว่าเลขทะเบียนของรถนายกนั้นคืออะไรแต่เรามาดูกันดีกว่าครับว่ามูลค่าของการ ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลในยามนี้ในช่วงที่เศรษฐกิจตกสะเก็ดนั้นถ้าประหยัดตรงนี้ได้จะดีหรือเปล่าถามว่าโถคุณมายุ่งอะไรกับกระเป๋าสตางค์ของฉันอันนี้ด้วยความเป็นห่วงนะฮะเพราะว่ารวมๆกันแล้ววันนี้ข้อมูลถูกส่งมาจากสสส.เป็นข้อมูลสดๆของวันนี้เลยนะครับรวบรวมมาเกี่ยวกับเรื่องของตัวเลขในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลหรือว่าหวย นะฮะ สลากกินแบ่งรัฐบาลหรือว่าหวยคุณดูนะครับว่าเท่าไหร่30 ล้านคน30 ล้านคนก็คือประมาณครึ่งหนึ่งของจำนวนประชากรไทยคุณก็ตัดวัยเด็กออกไปเพราะวัยเด็กไม่น่าจะซื้อหวยกันนะฮะแล้วก็ในวัยทำงานก็บางคนก็ซื้อบ้างบางคนก็ไม่ซื้อ คือผมไม่ว่าอะไรนะครับการซื้อลอตเตอรี่นั้นเป็นสิทธิ์ของท่านแต่การซื้อหวยใต้ดินไม่ใช่สิทธิ์ของท่านและนั่นคือการทำผิดกฎหมายแต่ก็จะไม่พูดถึงในวันนี้นะครับไม่ได้อยากจะละลาบละล้วงเพียงแต่จะเอามาสะกิดเตือนต่อมของคุณกันสักนิดนึงว่า1ปีนั้นหมดเงินไปกว่า 2.5 แสนล้านบาทเราท่านทุกๆคนเนี่ยแหละครับ ที่ใส่เงินลงไปในจำนวนนี้คือ2 ล้านขออภัย 250,000 ล้านบาท แล้วใน 250,000 ล้านบาทที่ใส่ลงไปนั้นถามว่าคุณได้รางวัลกลับไปเท่าไหร่มีโอกาสถูกรางวัลเพียงแค่ 1.4% เท่านั้น ผมบอกนะครับนี่คือผลจากวันนี้นะฮะโดยสสส.รวบรวมมาให้ 1.4% คุณดูครับ 1.4% เท่านั้นที่ถูกหวยแล้วใน 1.4% นั้นมันมากมันน้อยขนาดไหนคุณผู้ชมไปดูกันนะฮะ 1.4% นั้น โอกาสถูกเป็นไปได้ยากมากถ้าคุณลองเทียบสัดส่วนบัญญัติไตรยางศ์กันเองแล้วคุณดูฮะนี่คือการพนันอย่างหนึ่งเขาบอกว่าร้ายแรงไม่ต่างจากสุรีและบุรา สุรีบุหรี่และสุราสุรีและบุราอะไรเรา บุหรี่และสุรา และถือว่าเป็นสิ่งเสพติดชนิดหนึ่งซึ่งอาจทำให้สิ้นเนื้อประดาตัวแล้วนอกจากนั้นนำไปสู่ความล้มเหลวครอบครัวการงานรายได้หนี้สินจะตามมาคุณผู้ชมครับอยากจะบอกกันแบบนี้ว่าการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนั้นเป็นสิ่งที่ทำได้ทำไม่ได้นี่ทำได้ ไม่ผิดกฎหมายแต่ทำได้ก็ต้องดูกระเป๋าสตางค์ของตัวเอง เพราะบางท่านนั้นออกมาบ่นบอกว่าราคาก๊าซหุงต้มก็ขึ้น5 บาทบ้าง10 บาทบ้างนะฮะราคาข้าวแกงก็ขึ้น3 บาทบ้าง5 บาทบ้าง15 บาทบ้าง20 บาทบ้างน้ำมันปาล์มก็ขึ้น แต่ที่ขึ้นเนี่ยรวมๆกันแล้วผมเชื่อเหลือเกินว่ามันไม่เท่ากับราคาสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดหรือ2 งวดในแต่ละเดือนยังไงลองเช็คกระเป๋าสตางค์ของท่านดูให้ดีนะครับก่อนที่จะบ่นว่าเรื่องอื่นๆทำไมมันแพงจังเลยแต่ถ้าเราตัดเรื่องของการซื้อลอตเตอรี่สลากกินแบ่งรัฐบาลหรือที่สำคัญที่สุดคือควรตัดหวยใต้ดินออกบางทีเงินในกระเป๋าของคุณอาจจะเหลือเพื่อไปซื้อในสิ่งที่จำเป็นอย่างยิ่งต่อชีวิตและครอบครัวจะดีกว่าหรือไม่
วันดี สนุกฟรี ดีทุกวัน
วันดีโหลดฟรีได้แล้ววันนี้